กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมราชบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับ ได้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับเนี่ย สำหรับปีพศนี้ครับ แต่ไม่มีเวลาที่ทำการล้างเลยครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ดำปีอยู่นี่นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า จะทำการล้างนี่มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับท่าน ล้างมันมีบางอย่างครับที่เขาบอกว่า มีหลายอย่างอยู่ครับ ที่จะ ทำการล้างเหรียญเอาแบบไหนใช่ไหมครับท่านหนึ่ง โค้กครับเอาน้ำโค้กนี่ครับไปแช่ไว้ครับ สอง ซอสมะเขือเทศครับ เอาซอสมะเขือเทศเนี่ยครับเอาเหรียญโยนลงไปเลยครับอีกสัก สิบนาทีหรือห้านาทีถึงสิบถึงเจ็ดนาทีหรือ ก็คีบออกมาดูครับมันจะเปลี่ยนสภาพทันทีครับจากเหรียญที่ดำปีนี่ กลายเป็นเงาวับทันทีครับท่านเราก็มาล้างน้ำเปล่า นั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับท่าน ส่วนอีกบางคนก็บอกว่าเอาโค้กนั่นแหละ มันจะออกครับแถวนี้ครับที่มุมอยู่นี้ครับนี่ครับ ที่มุมขอบเหลี่ยมอยู่นี้ครับมันจะหลุดออกให้หมดเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ตัวหนังสือก็จะหลุดออกครับเห็นความชัดเจนแน่นอนครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับนี่ครับ เก้าเหลี่ยมนะครับรับดูว่าอะไรครับท่านว่าเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับนี่แบบนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับ หายากมากเลยแบบนี้ครับคนที่เจอแบบนี้ได้ เรามาดูขอบเฟืองครับเป็นไงขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ ขอบเฟืองครับสุดยอดครับขอบเฟืองครับคมชัดเจ๋วมากครับท่านนิกเกิล คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับรอยบุบรอยบี้ได้เห็นครับใหญ่ด้วยสิครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับสบายๆครับแค่มีจุดเดียวแค่นั้นเองครับ นี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ สวยงามการนะครับเนี่ย แบบนี้ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับก็จะหาเจอได้แทบ อ้วกไปทีเดียวนะครับ เล่นเราเหนื่อยเหาะเลย แต่จะไม่อยากหาต่อไปเลยนะครับเพราะมันหาไม่เจอครับเจออยู่ครับแต่เจอแต่เหรียญ ที่ผลิตเยอะๆมาก มากๆครับอย่างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้แหละครับท่านที่เจอเยอะเยอะมากๆเลยครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่ห้าเนี่ย อันดับที่เจ็ดนะครับของเหรียญที่ หายากอันดับที่เจ็ดนะครับนี่สำหรับปีสองห้าสี่ห้าเนี่ย ตรงส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาเอ้ยพูดผิดครับท่าน ล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับมั่วแล้วนี่ผมเนี่ยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเฉยเลย มันติดอยู่กับลิขสิทธิ์ พูดพูดติดติด เป็นพูดผิดผิดถูกถูกอยู่แบบนี้ตลอดนะครับโอ้ยผมก็งงตัวผมอยู่เหมือนกันครับ ขอโทษพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ แล้วมาดูกระเบื้องครับกระเบื้องเป็นไงบ้างครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญห้าบาทนี่กระเบื้องคมชัดเจ๋วมากนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้าน หกแสน หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่าน ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปแล้วครับท่านขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกที่เหรียญละยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ